ผมพสิทธิ์พงศกรวิวัฒน์ครับ วันนี้เราจะมาดูจุดกำเนิดของ Food Soil กันสักนิดนึงนะครับ เริ่มจากเมื่อผมขายปุ๋ยใหม่ๆเลย ไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนั้นผมขายได้ หกแสน ลูกนะครับ แล้วปีถัดมาผมเหลือ สามพัน ลูก คำถามผมก็คือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจ พอผมไปบอกกับโรงงานว่าสินค้ามันใช้ไม่ได้ผล เขาด่าผมกลับนะครับ ในจิตลึกๆผมคิดว่าถ้าผมสะท้อนความจริงให้แล้ว แล้วคุณไม่ปรับปรุงแก้ไข ผมคิดอย่างเดียวครับว่าก็มันไม่ใช่ของผมก็ช่างมันเถอะนะครับ จนวันหนึ่งผมได้มาทำโรงงาน ผมถึงได้เข้าใจว่า อ๋อ ที่มันได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุว่าหน้าทำนาหรือว่าหน้าทำไร่อะของประเทศไทยเนี่ยมันทำพร้อมๆกันนะครับ หรือว่าทำเยอะ หรือว่าใช้วัตถุดิบเยอะในเวลาพร้อมๆกัน มันก็เลยทำให้ราคาวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแพงมากนะครับ เมื่อวัตถุดิบมันได้มาแพงมาก เขาก็ลดวัตถุดิบลง พูดง่ายๆว่าก็คือลดสเปคลงมา ให้สเปคมันต่ำลง ให้วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันน้อยลงนะครับ มันก็เลยได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ จนวันหนึ่งผมมาทำโรงงาน ผมบอกกับตัวเองว่าในเมื่อเราเป็นลูกชาวนา เราจะต้องไม่เอาเปรียบเกษตรกรนะครับ ตอนนั้นผมก็มีซัพพลายเออร์ คำว่าซัพพลายเออร์ก็คือผู้ผลิตวัตถุดิบส่งให้เรานะครับ แต่วัตถุดิบทุกตัวต้องเข้าไปวิเคราะห์ก่อน เพราะว่าในระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยเขาบังคับว่าวัตถุดิบทุกชนิดก่อนที่จะเอามาผลิตเนี่ยมันต้องมีใบ cer ใบ cer ก็คือใบรับรองนะครับ ต้องมีใบรับรองทุกอย่างนะครับ ผมก็รู้สึกว่าในการทำวัตถุดิบของคนที่ส่งวัตถุดิบให้ผมเนี่ย ผมยังไม่พอใจธาตุอาหารที่มันมีอยู่ในนั้นนะครับ จนวันหนึ่งผมไปขอลองอหนึ่งศูนย์หกนะครับ ลองอหนึ่งศูนย์หก ก็คือเราสามารถที่จะเอาวัสดุหรือวัตถุดิบที่ได้จากที่อื่นที่เป็นเขาผลิตอาหารมาใช้สำหรับในการผลิตปุ๋ยให้พืชได้นะครับ ผมก็เลยไปได้ ตะกอนเลือดไก่จากโรงผลิตแบรนด์นะครับ ผมไปได้ กากข้าวมอสจากโรงผลิตเบียร์ ผมไปได้ปลากระป๋องจากโรงผลิตปลากระป๋องนะครับ แล้วผมก็ได้กากกาแฟจากโรงผลิต กาแฟสำเร็จรูปนะครับ อันเนี้ยเราเอาเข้ามาหมัก นะครับ เอาเข้ามาหมักรวมกัน โดยที่เราใช้ น้ำหมัก เป็นสูตรของเราเองนะครับ ในขบวนการหมักนะครับ มันทำให้เกิดอะไรรู้ไหมครับ มันทำให้เกิดธาตุอาหารหลักของพืชนะครับ มันทำให้มันมีไนโตรเจนจากธรรมชาตินะครับ มันมีฟอสฟอรัส และก็มีโพแทสเซียม โดยที่เราไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรมันเลย นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเราเอา วัตถุดิบที่เราผลิตได้เนี่ยนะครับ ไปวิเคราะห์ มันมีธาตุหลักไม่พอ มันยังมีธาตุรอง เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน แล้วก็ยังมีธาตุเสริมอีกนะครับ มีเหล็ก แมงกานีส สังกะสี นอกจากนั้นมันยังมีกรดอะมิโนด้วยครับ แล้วก็มีเอนไซม์ ซึ่งพวกนี้ล้วนแต่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืช ล้วนแต่จำเป็นที่ทำให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้น จากขบวนการทั้งหมดเนี่ยเราถึงเอามาสู่ขั้นตอนของการผลิต Food Soil นะครับ ในขบวนการผลิตเองนะครับ เราก็กลัวว่าเชื้อบางตัว มันอาจจะเป็นอันตรายกับพืช เราถึงใช้ความร้อนเนี่ยในการผลิตเนี่ยนะครับ ในการอบเพื่อให้เชื้อโรคต่างๆเนี่ย มันตายนะครับ โดยใช้ความร้อนที่ต้นท่อเนี่ย สี่ร้อย องศา และที่ ปลายท่อนะครับ เหลือ สองร้อยห้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงมั่นใจในความปลอดภัยว่ามันจะไม่มีเชื้อโรคอื่น ที่ไปทำให้ผลผลิตของเกษตรกรลดลง สิ่งหนึ่งที่เราตระหนัก ก็คือความปลอดภัย สิ่งที่สองก็คือว่าทำยังไงให้ดินมันดี วันนี้เราต้องการเห็นดินมันดี อาหารเหล่านี้นะครับ มันมีประโยชน์กับดินมากครับ ใส่ลงไปสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับ ก็คือดินมันดี นะครับ เมื่อดินมันดี ปลูกอะไรมันก็งาม ปลูกอะไรมันก็ดี นะครับ ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็น้อยลง นะครับ บนความตั้งใจของผมนะครับ สร้าง Food Soil ขึ้นมา เพื่อ ให้ เป็นไปตามพระราชดำรัสของในหลวงรเก้าครับ ให้คนเลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช ให้พืชเลี้ยงคน แล้วเราได้อาหารที่ปลอดภัย พร้อมหรือยังครับที่จะพัฒนาดินไปกับผม พร้อมหรือยังครับที่จะทำให้ดินของคุณดี พร้อมหรือยังครับที่ จะทำให้ผลผลิตของคุณดี ถ้าพร้อมแล้วไปกับเราครับ Food Soil